ภาพเก่าเล่าเรื่อง สาววังสะพุงพาเพื่อนๆมาชม ภาพ น่าจะเป็นสีน้ำมันไหมคะ สาววังสะพุงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องตรงนี้เท่าไหร่นะคะ แต่รูปภาพนี้ไม่ต่ำกว่า 30 ปีนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าภาพหลังนี้ ภาพวาดนี้อยู่ที่บ้าน อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรี วิถีชีวิตของคนไทยโบราณ หรือไทยยวน จังหวัดสระบุรีอำเภอเสาไห้ ส่วนมากจะเป็นวิถีชีวิตของคนไทยยวน ซะส่วนมากนะคะ รูปภาพนี้จะอยู่ที่บ้าน ไทยโบราณ ก็3รุ่นแล้วค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ แต่มันยังไม่ได้ ถ่ายภาพบ้านให้ดูเนาะแต่ว่ามาเห็นรูปภาพเนี้ย มาอยู่นี่ก็ร่วม10 กว่าปี แต่เห็นรูปภาพเนี้ยนานมากละ เก่า น่าจะเป็นรูปภาพสีน้ำมันไหมคะเพื่อนๆ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะคะ อยากจะถ่ายทอดแบบ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก แล้วก็บ้านหลังนี้ก็จะมีประวัติอยู่นะคะ และรูปภาพนี้ก็มีประวัติของเขาเล่าเรื่องวิถีชีวิตของ คนลุ่มแม่น้ำป่าสัก คืออำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรีค่ะ เพื่อนๆหลายๆท่านคงจะรู้จักและได้ยินชื่อนะคะ ก็ ฝากไว้ด้วยนะคะ รูปภาพสวยๆ เอามาฝากเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมกันวิถีชีวิต คนไทยโบราณสมัย น่าจะย้อนยุคไหมคะ แต่งตัวแต่งกายแบบนี้นะคะ